เวลาออกเดินทางแล้ว ออกเดินทางแล้วครับไปกาญจนบุรีทำธุระเสร็จเรียบร้อย ขณะนี้เวลา สิบโมงยี่สิบสองนาที จะถึงกาญจนบุรีกี่โมงเดี๋ยวมาพบกันครับผม เวลาเที่ยงเจ็ดนาทีนะครับ เรามาพักรถตรงจุดตรงนี้ครับ ปั๊ม พี ที ปั๊ม บี ที ปั๊มปตท มาพักรถมาซื้อน้ำ แล้วเดี๋ยวก็จะเข้ากาญจนบุรีแล้วครับผม ที่พักเรา บ่ายสองโมงเกือบ สองบ่ายสองโมงห้าสามเกือบบ่ายสาม โอ้ เดี๋ยวขึ้นห้องพักมาหาที่เที่ยวแล้วครับ เรา ล็อกเกอร์ภูดิต ดีสาม นี่คือห้องน้ำ เป็นห้องน้ำรวม
เมื่อเช้าปูเตียงไม่ได้เอาผ้าห่มขึ้น
ครับ ด้านบนนี่เคยเป็น ที่นอนผมนะครับที่นอนของเที่ยวมั่วทั่วไทย ตามนี้ครับเดี๋ยว เดินทาง ไปถ่ายที่ ท่องเที่ยว สวัสดีครับถึงแล้วครับสกายวอล์กกาญจนบุรี อ่าสกายวอล์กริมแม่น้ำแควนะครับ อ่าเพิ่งมาถึงแล้วตอนนี้เวลาบ่าย สามโมงสามสามนาที เดี๋ยวหา เจ้าหน้าที่เพื่อขึ้นไปชมบนสกายวอล์ก เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม กว่าจะมาถึงที่ได้ที่การได้ จี พี เอส พาวนรอบโลก กว่าจะถึงที่หมาย บ่ายสองครึ่ง กับบ่ายสาม เพลิดเพลินเชิงจิต โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ กำลังจะขึ้นไปสกายบนสกายวอล์คครับเวลานี้ อ่า ใกล้ที่พักมากเลยครับตรงนี้ครับ แต่ ไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องเอาขึ้นมาไม่ได้ เนื่องจากเขากลัวกระจก ขาตั้งกล้องพลาดล้มแล้วกระจก อาจจะมีปัญหาได้ นี่ครับรองเท้า กันลื่น ใกล้จะถึงแล้วครับผมใกล้ใกล้ปะ ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับผม เที่ยวมั่วทั่วไทย จัดหนักจัดเต็มจัดจริง ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะ มาแววถึงแวว อืม อืม โอ้ยโทษครับ โอ้โห อืม อืม โอ้โห เดินธรรมดาไปครับ อืม บรรยากาศสุดยอด perfect อืม นะครับแม่น้ำสองสี แม่น้ำสองสีครับผม อืม เป็นไงครับผมโอ้ยวิวอลังการสุดยอด perfect original อย่าพูดให้เสียว อย่าพูดให้เสียว อุตส่าห์ไม่มองกระจกแล้วนะ อุตส่าห์ไม่มองกระจกแล้วนะ สุดยอด perfect บรรยากาศสุดยอด perfect จริงๆ โอ้ย เดินไปเหมือนสะพานธรรมดาอย่ามองกระจกแค่นั้น <laughs> มองกระจกก็เสียว เสียววืบ
ไปตรงนู้นก่อนก็ได้นั่นน่ะเห็นป้ามันมีคนออกไปอีก
อื ม โอ้โหดูก้อนเมฆครับโอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศเมืองกาญ โอ้ย สดชื่นลื่นอารมณ์เลย อืม โอเคพี่น้อง ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม อ่านี่คือพิพิธภัณฑ์ อ่าทางรถไฟ พูดผิดพูดถูกอาจ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้คือบริเวณรอบนอก อ่า ทางเข้าก่อนที่จะไปดูสกายวอล์กริมแม่น้ำแควนะครับ ให้ดูบรรยากาศ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปดู วันนี้มีแข่งดิฟ กันด้วย พี่ทองเจือมาด้วยครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง แล้วก็จะเข้าที่พักแล้วครับผม มื้อแรกของวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมู เดินทางมาจากกรุงเทพ อ่ามาเที่ยว ได้กินมื้อแรก กรูดกรูด สวัสดีครับอ่าขณะนี้เวลาตีสี่นะครับผมตีสี่ ตีสี่ ยังไม่ได้หลับเลยครับผมยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่ คืนวันที่สิบสาม เป็นประจำทุกทีผิดสถานที่ไม่ได้ ไม่หลับไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> เซ็งจริงๆเซ็งเหลือเกิน ไม่เข้าใจ สวัสดีครับขณะนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับ สวัสดีทุกท่านเช้าวัน เสาร์ที่สิบสี่ สรุปเมื่อคืน ได้นอนหรือไม่ ได้นอนหรือไม่ ได้นอนครับ สองชั่วโมงครึ่ง ก็ยังดีอย่างน้อยก็ยังได้นอน อ่าเดี๋ยวสักพัก รอ อ่าทาง เจ้าหน้าที่เขา อ่าที่พักก็จะคืนคีย์การ์ดแล้วเดี๋ยวก็จะออกไป อ่าดู สถานที่ท่องเที่ยวข้างนอก แล้วก็ ทยอยแต่ละที่แต่ละที่อาจจะ สองจุด หรืออาจจะ จุดหรืออาจจะสองจุด แล้วก็ล่องกลับเข้ากรุงเทพ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมง อ่าสิบสามนาทีนะครับ อ่าเที่ยวมั่วพามา ดูจุดชมวิวบนสะพาน นะเดี๋ยว สถานีต่อไป หาที่ไหนค่อยติดตามกันนะครับ หามาดูความสวยงาม บรรยากาศในยามเช้าครับผม อ่าที่ได้ยินเสียงดังๆ เหมือนบึ้นๆรถนั่นก็คือ อ่า เขามีกิจกรรม underground drift ที่นี่ครับ อ่าลานสนาม แข่งรถ อ๋อเดี๋ยวผู้ดีจะพาไปชมธรรมชาติความงดงาม ข้างหน้านะครับผม ว้าว อ่าทางไปวัด ถ้ำหินเขาปูนแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับยังไม่ยังไม่เปิดเปิดเก้าโมง เปิดเก้าโมงเช้าครับผมยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ อ่า โอเคครับ เท่านี้ครับ ครับ อ่า วันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาหกหกครับผม อ่า เวลานี้ อ่า เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที อ่า หลังจากได้เข้ามากราบไหว้ วัดหินเขาปูน อันนี้คือทางเข้าครับผม ภูดิตก็ได้ ก็รีบมาถ่ายทำรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันครับ
สมัยก่อน
ว่า
มาเข้าวัดจะต้อง
วัดหินเขาปูนตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เอาทราย เอาหินเอาทรายไป ของวัดสำคัญ ยิ่งวัดถ้ำเขาปูนและเอ๋ย ฉันทำบุญนี่ใครมาทำบุญฉันจะให้รับสิ่ง ถวายถวายเอาปีเทศอันเดียวนี่นะเราเราเอาไปทิ้งไปเผามันก็มาเผาตัวเรานี่แหละ อันเนี้ยมันไม่ได้
ทุกจุดภูดิตได้กราบไหว้เป็นที่เรียบร้อย
เรามาถวายถ้วย โยมมาถวายชาม
ก่อนที่จะรีวิวให้
เน
ชาวเพจทุกทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
เกีย กินกินกินฉันฉันฉันไป พอฉันเสร็จแล้วไป
สถานสถานีต่อไปเราก็จะไป
โยนในถังดำเนก็ได้รับผลของบาปนั้นนะ
จุดชมวิว
ต่อไปเนี่ยถ้ามันเจริญเนี่ย
เขาหินปูนครับผม
ไม่มีหรอก เพราะมันใส่บาตร
จุดชมวิวเขาหินปูนครับ
ยิ่งเป็นช้อนอีก ช้อนเนี่ยมีคุณมากนะ เอาข้าวตักข้าวใส่ปากเรามีคุณทำให้เรามีชีวิต
แล้วก็
พอเรากินเสร็จเรียบร้อยเราก็เท
อาจจะเป็นที่สุดท้ายจุดชมวิวเขาหินปูนแล้วก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับผม
ถุงดำเขาบอกว่าไม่มีใครเห็น ที่เรื่องจริงเห็นหมด มีอยู่สี่ห้าคน เอ่อ อยู่สี่ห้าคนกินแล้วทิ้งถุงดำวันนั้นเราไปเปิดถุงดำมีทั้งถ้วยมีทั้งช้อน อันนี้พวกนี้ไม่เจริญหรอกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ เพราะ ที่เขาเอามาถวายแล้วเนี่ย เขาตั้งใจเขารับศีลห้า วัดถ้ำเขาปูนนี้รับศีลห้าตลอด ไม่เหมือนวัดที่อื่น เพราะรับศีลห้านี่มันถึงถึงที่เรา ดังนั้นท่านทั้งหลาย ความกตัญญูกตเวทีจึงมีความหมาย เราท่านทั้งหลายไม่ต้องไปหวังรางวัลที่หนึ่งเอาแค่ มีกิน
วันนี้อ่าวันนี้
ทำบุญ ทำทาน
พระท่าน
นี่เป็นสมบัติพัสถาน
เทศนา
ติดตัวเราไปเหมือนเงาตามตัวตลอด
กำลังเทศนาอยู่
ไป เทศนาวสาเนในอันที่สุดแห่งการเทศนา รัตนตยานุภาเวนะด้วยบุญกุศลต่างๆที่ท่านทั้งหลายได้
นี่ครับจุดที่เราจะ
ไปให้เป็นไปแล้ว
ไปกันต่อ
จง
คือสถานที่อย่างนี้ครับผม
จะได้รับความเจริญเจริญในอายุวันนะ
อ่า
ธรรมสารสมบัติ เเอ
ตรงข้ามจุดชมวิว
วังก็มีด้วยประการ
ดับเบิลยู Story ครับผม นี่ครับ ดับเบิลยู Story
เวลาเทศน์ไม่ต้องมาไปไกลพวกเราเนี่ย
โอเคครับผม อ่า Story ครับที่ อยู่จากที่เราไหว้พระมานิดเดียว เป็นยังไงครับผม บรรยากาศ อือหือ ไหนๆก็มาเลยก็จัดกาแฟสักแก้ว ดื่มเพิ่มพลังงาน จะได้ตีรถกลับบ้านอย่างปลอดภัยสบายใจเฉิบ โอเคครับ ตอนนี้เวลาสิบโมง อ่า ยี่สิบกว่านาทีแล้วครับ อ่า ถ่ายวิวธรรมชาติที่ Story Cafe ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะ อำลา อำลาบ๊ายบายกาญจนบุรีเข้ากรุงเทพ อืม วิวอลังการงานสร้างมาก ธรรมชาตินี่แหละครับ จะ ทำให้ร่างกายเรามีพลัง สวัสดีครับ อ่า เวลานี้บ่ายโมงสิบแปดนาทีนะครับผม จอดพักรถหน่อยครับ ไม่พักไม่ได้เดี๋ยวน้องชายเป็นอันเป็นอัน เป็นอะไรไป เราต้องทะนุถนอมน้องชายเราหน่อย เพราะต้องควบคู่กันไปยาวนาน พักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ เดินทางลุยต่อเข้านครปฐม แล้วตีเข้าบางแคครับผม ก็คือตอนนี้เราปักหมุดเข้าครับผม ปักหมุดจากกาญจนบุรี ตีเข้านครปฐมครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย